สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ สอนคำว่า now ที่แปลว่าตอนนี้กับ right now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้ไปแล้วนะคะ มีอีกคำหนึ่งที่ฝรั่งใช้กันบ่อยมากๆเลย แต่มีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า immediately immediately ฟังชัดๆนะคะ immediately ซึ่งแปลว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกันนั่นเองค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ I M M E D I A T E L Y immediately แปลว่าเดี๋ยวนี้นั่นเองค่ะคำนี้นะคะฝรั่งใช้กันบ่อยมากๆเลยค่ะ เวลาส่งอีเมล หรือว่าส่งจดหมายนะคะ ซึ่งเชื่อว่าน้องๆนะคะ ถ้าส่งอีเมลหาครูนะคะ ก็จะต้องมีคำนี้ขึ้นมาแน่นอนค่ะ สมมุตินะคะว่าครูของเราสั่งให้เราเนี่ยติดต่อเพื่อนเดี๋ยวนี้นะคะ ครูก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ Please contact him immediately. Please contact her immediately ซึ่งแปลว่ากรุณาติดต่อเขาเดี๋ยวนี้นั่นเองค่ะ ถามว่าใช้คำว่า right now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้ได้ไหม ก็ทำได้นะคะ แต่คำว่า immediately อยากให้ใช้มากกว่า เพราะว่าดูเป็นทางการมากกว่าและใช้กันในอีเมลจะดูสุภาพมากกว่านั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า immediately แปลว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกันค่ะ ยาวสักนิด ยากสักหน่อย แต่อย่าลืมนะคะ ฝึกฝนเยอะๆค่ะ เพราะว่าคำนี้น้องๆได้ใช้แน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Sweat.